เราคิดว่าเพราะเราอ่านและก็ขีดเส้นใต้ในพระคัมภีร์แค่นี้เราก็เข้าใจแล้วแต่เรายังไม่เข้าใจจริงๆหรอกถ้ายังไม่ได้ถูกทดสอบและผ่านบททดสอบเหล่านั้นและมีท่าทีแบบพระเจ้า เป็นท่าทีที่สงบนิ่งเหมือนพระเจ้าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม ฉันหวังว่าคุณจะได้รับพระพรจากงานบูตแคมป์ของเราและอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องอยู่จนจบเพื่อรับเอาทุกอย่างที่พระเจ้าต้องการให้คุณได้รับเราจะกลับไปที่เรื่องพื้นฐานคำสอนนี้เหมาะสำหรับทุกคนและฉันไม่อยากให้คุณพลาดเนื้อหาเลยสักนิดอยู่กับเราจนจบรายการนะคะ เห็นไหมฉันรู้ว่าชาวอิสราเอล มีปัญหาเรื่องจิตใจ <laughs> พวกเขามีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในใจเขามีใจที่เย่อหยิ่งพวกเขามีใจที่ยโสมีใจที่ไม่อดทน พวกเขาท้อใจได้ง่ายๆพวกเขารับอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ ดังนั้นเขาก็เลยเดินทางวนไปเวียนมาวนไปเวียนมาในถิ่นทุรกันดารในขณะที่พระเจ้าพยายามแก้ไขท่าทีที่ไม่ดีของเขาที่น่าเศร้าก็คือเป็นสิ่งที่น่าเศร้ามากก็คือจากจำนวนประชากรอิสราเอลทั้งหมด 2-3 ล้านคนที่ออกมาจากอียิปต์มีแค่2คนเท่านั้น <laughs> จากพวกเขาทั้งหมดได้เข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ฉันยังไปต่อนะ แต่ฉันคิดว่าเราคงอดคิดไม่ได้ว่าโอ้ฉันสงสัยจริงๆว่าจะมีคริสเตียนสักกี่คน ที่จะได้เข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญา คือมันต่างกันนะระหว่างการใช้ชีวิตในดินแดนแห่งพันธสัญญากับการพูดถึงมันตลอดเวลา ฉันไปถึงจุดนั้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาประมาณ15ปีที่ผ่านมาตอนที่ฉันรู้สึกเหนื่อยที่ต้องมานั่งฟังคำสอนเกี่ยวกับดินแดนแห่งพันธสัญญาฉันอยากจะได้เข้าไปอยู่ที่นั่น และฉันก็เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าฉันบอกว่าไม่ว่าฉันจะต้องทุ่มเทมากขนาดไหนฉันก็จะไม่ยอมใช้ชีวิตบนความเศร้าฉันจะไม่ยอมใช้ชีวิตที่ไม่มีสันติสุขฉันจะเรียนรู้ที่จะมีความสุขในทุกๆวันของชีวิตนี่เป็นเหตุผลที่ฉันตั้งชื่อรายการว่าชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ถ้าคุณไม่มีความสุขกับเรื่องธรรมดาธรรมดาทุกวันแล้วมันจะมีความหมายอะไรล่ะ ถ้าเราจะใช้ชีวิตผิดหวังทุกๆวันโกรธเคืองโมโหทุกคนที่เข้ามาต่อต้านเราเราก็จะมีแต่ความขมขื่นเครียดแค้นไม่ให้อภัยแล้วเราก็จะ เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ยากฉันหมายถึงมารซาตานจะไม่หยุดพยายามสร้างเรื่องให้เราผิดหวังหรอก คุณต้องเลิกหวังให้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงและบอกว่าพระเจ้าช่วยเปลี่ยนลูกด้วย มาเถอะนา นี่เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้เชื่อ นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำหรับผู้เชื่อ จุดที่เมื่อเราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงใช้เหตุการณ์เหล่านั้นที่เราอยากให้มันเปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง เมื่อพระเจ้าทรงจัดการกับเหตุการณ์นั้นเสร็จสิ้นลง ทรงแก้นิสัยเราแล้วในส่วนที่จำเป็นต้องแก้ไข พระองค์จะทรงเปลี่ยนมัน ฉันไม่ได้บอกว่ามันไม่เป็นไร ฉันไม่ได้บอกว่ามันยุติธรรม ฉันไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่ามันมาจากพระเจ้า แต่ฉันบอกว่าพระเจ้าจะทรงใช้สิ่งเหล่านั้นเป็นวิธีที่พระเจ้าทรงให้สิ่งดีๆเกิดจากเรื่องเลวร้าย พระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ โยเซฟบอกกับพี่ชายของเขาว่าพวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีอย่างที่บังเกิดขึ้นนี้แล้ว และวิธีหนึ่งที่พระเจ้าทรงให้เรื่องดีๆเกิดจากเรื่องเลวร้ายก็คือการใช้เหตุการณ์นั้นทำให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งขึ้น เพื่อครั้งหน้ามารซาตานจะไม่เอาชนะเราได้ง่ายๆ อาเมน กันดารวิถีบทที่ 21 ข้อ 4 ข้อ 5 เขาทั้งหลายหมายถึงชาวอิสราเอลตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารออกเดินจากภูเขาโฮตามทางที่ไปทะเลแดง เพื่อจะอ้อมแผ่นดินเอโดม <laughs> ประชาชน ท้อถอยกดดันและท้อใจมากเพราะเหตุหนทาง และประชาชนก็บ่นว่าพระเจ้า และว่าโมเสสมาแล้วการบ่นการโอดครวญครวญครางการตำหนิ ทำไมพาเราออกจากอียิปต์มาตายในถิ่นทุรกันดาร เพราะไม่มีอาหาร และไม่มีน้ำเราเบื่ออาหารอันไร้ค่านี้ <laughs> การอัศจรรย์ เรื่องมานาเราไม่ชอบสิ่งที่พระองค์ประทานอาหารลงมาจากท้องฟ้าทุกๆวันเราไม่ชอบเลยเราเบื่อมาก พวกเขากำลังมีปัญหาเรื่องจิตใจอาเมนไหม พวกเขาโลภมากไม่พอใจหงุดหงิด ไม่อดทนไม่เคยพอใจไม่ว่าพระเจ้าจะทำอะไรให้เขาก็ตามแล้วเมื่อไหร่ที่คนเราเป็นแบบนั้นเขาก็ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยนอกจากเดินวนไปเวียนมาวนไป เวียนมาอยู่ในถิ่นทุรกันดารจนในที่สุดเขาจะพูดออกมาว่ารู้ไหมนี่เป็นการทดสอบและฉันก็จะต้องผ่านให้ได้มาเถอะนะอาเมน เอาละ ยากอบบทที่1ข้อ2ยากอบบทที่1ข้อ2ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี ยังไม่ค่อยมีใครไปถึงจุดนั้นได้เท่าไหร่ เพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดทุกคนพูดพร้อมกันทำให้เกิด ความหนักแน่นมั่นคงและความอดทนในที่สุดมันก็จะเกิดขึ้น แต่มันต้องใช้เวลา เมื่อคุณบังเกิดใหม่อีกครั้งตอนที่คุณรับเชื่อพระเยซูคริสต์ผลของพระวิญญาณก็ได้ถูกฝังอยู่ในจิตใจคุณ ในลักษณะของเมล็ด พระเจ้าอยากจะรดน้ำเมล็ดนั้นด้วยพระวจนะแล้วเมล็ดนั้นก็จะเติบโต เป็นต้นไม้ใหญ่ที่เกิดผลและที่เราจะได้เห็นในชีวิต ดังนั้นพระเจ้าทรงทำงานในตัวเราแล้วนำออกมาในที่แจ้งว่าพระองค์ทรงใส่อะไรไว้ในเราบ้างแต่ปัญหาก็คือเรากลับมีบางอย่างมาอุดตันจิตวิญญาณที่เป็นสิ่งกีดขวาง คุณเป็นจิตวิญญาณคุณมีจิตใจคุณมีชีวิตในร่างกายจิตวิญญาณของคุณเป็นส่วนที่ลึกที่สุดในร่างกายและสิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณก็จะออกมาทางร่างกายที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อโลกนี้มันจะต้องออกมาจากจิตใจของคุณซึ่งต้องมีการทุ่มเท <laughs> ฟังอยู่หรือเปล่า เอาล่ะ ฉันกล้าบอกได้ว่าตอนนี้ฉันเป็นคนที่ค่อนข้างอดทน เมื่อก่อนนี้ฉันไม่ค่อยมีความอดทนเลย ดังนั้นเมื่อไหร่ที่ฉันถูกทดลอง พอฉันมาอ่านเรื่องจงชื่นชมยินดีเถิด ฉันก็ไม่ชอบเลยสักนิด มันเหมือนกับใครที่ไหนจะมีความสุขได้เวลาที่เจอการทดลอง เพราะว่าฉันไม่เข้าใจว่ามันจะให้ประโยชน์อะไรกับชีวิตฉันบ้าง ฉันไม่ได้เข้าใจว่าการทดลองเหล่านั้นจะช่วยกำจัดสิ่งที่ไม่ดีไปจากชีวิตของฉันที่ฉันจำเป็นต้องได้เห็น เพราะว่าฉันประเมินตัวเองสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น เห็นไหม เราคิดว่าเพราะเราอ่านและก็ขีดเส้นใต้ในพระคัมภีร์แค่นี้เราก็เข้าใจแล้ว <laughs> แต่เรายังไม่เข้าใจจริงๆหรอก ถ้ายังไม่ได้ถูกทดสอบและผ่านบททดสอบเหล่านั้น และมีท่าทีแบบพระเจ้า เป็นท่าทีที่สงบนิ่งเหมือนพระเจ้า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม เราจะต้องได้ฟังคำสอนนี้อาทิตย์ละครั้งสัก 25 ปี ตอนนี้ฉันจะบอกคุณ ในแบบที่ฉันแทบจะรู้สึกสงสารคุณ แม้แต่การนั่งอยู่ที่นี่ตอนนี้คุณก็กำลังถูกทดสอบ ใช่ ให้เราชื่นชมยินดี เห็นไหมเรื่องนี้ทำอะไรกับเดฟไม่ได้เลย เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาผ่านการทดสอบแน่นอน เวลาฉันพูดแบบนั้นมันจะไม่ไปกวนใจคนที่เขามีความเข้าใจ และรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องฝึกที่จะต้องมั่นคงในอารมณ์ในขณะที่คุณมองดูมารซาตานพยายามอย่างหนักจนแทบคลั่ง อาเมนไหม เพราะอย่างนี้ฉันก็เลยมีประโยคใหม่ว่า ฉันยังอยู่ ฉันยังอยู่ตรงนี้ และปีหน้าฉันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วอีกปีหนึ่งถัดไปหลังจากนั้นฉันก็จะยังอยู่ที่นี่ เพราะฉันได้ตัดสินใจแล้วว่าพระเจ้าผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า พระองค์ทรงสถิตอยู่ในฉัน ฉันรู้ว่ามารซาตานมันต้องขัดขวางฉันแน่ มันไม่ชอบฉัน มันไม่ชอบสิ่งที่ฉันทำอยู่ แต่ฉันก็รู้ว่ามันไม่ได้มีพลังเหนือพระเจ้าของฉัน และฉันรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้แก้ต่างให้กับฉัน พระองค์ทรงเป็นผู้ปกป้องฉัน อาเมนไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมีความอดทน ฉันจะบอกอะไรให้ การทดลองนี้ช่วยให้ฉันกำจัดหลายอย่างในตัวฉันออกไปก่อนที่ฉันจะมีความอดทน ฉันหมายถึงความไม่พอใจความโกรธ การบ่น การโอดโอย โอดครวญ และรู้ไหม <laughs> ในที่สุดฉันก็รู้สึกทนตัวเองไม่ไหวแล้ว เอาอย่างนี้ มีใครกำลังรู้สึกทนตัวเองไม่ไหวบ้าง เหมือนกับว่าฉันรับพฤติกรรมแบบนี้ของฉันไม่ไหวแล้ว ฉันเหนื่อยกับการเป็นคริสเตียนแบบขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ยอมให้มารซาตานมาควบคุมชีวิตฉัน ฉันเหนื่อยกับการบ่นโอดครวญนั่งสงสารตัวเอง ทั้งที่มีชีวิตที่สวยงามรอฉันอยู่ข้างหน้า เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเอือมกับตัวเองมากพอแล้ว คุณจะพูดว่าฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนพระเจ้าโปรดผูกมัดลูกไว้กับแท่นบูชา โปรดเทลงมา เพราะปีหน้าลูกไม่อยากเป็นแบบนี้อีกแล้ว อาเมนไหม ยากอบบทที่1ข้อ12ถึง14 คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข มีความสุขอย่างน่าอิจฉา เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้ว เขาจะได้รับชัยชนะมงกุฎแห่งชีวิต ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ ฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่าง อีกฝั่งหนึ่งของการทดสอบมีการเลื่อนขั้นรออยู่ อีกฝั่งหนึ่งของการทดสอบมีรางวัลรออยู่ และถ้าคุณจะต้องผ่านความลำบากในตอนนี้ ถ้าคุณรับพระคุณจากพระเจ้า ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเคลื่อนไหวภายในคุณ คุณก็จะสามารถสงบนิ่งได้ รักษาคำพูดที่ดีเอาไว้ได้ จนกว่าจะถึงอีกฝั่งหนึ่งที่นั่นมีรางวัลรอคุณอยู่ อาเมนไหม เอาละการทดลองมีหลายอย่างด้วยกัน มีหลายรูปแบบ ตัวอย่างเช่น การทดสอบเรื่องความวางใจ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องเจอ นั่นหมายความว่าเราจะต้องวางใจพระเจ้าถึงแม้ว่าเราจะมองไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันดูไม่สมเหตุสมผล มันดูไม่ยุติธรรม และมันไม่ได้เจ็บปวด และเรารู้สึกว่ามันไม่ได้สอดคล้องในพระวจนะของพระเจ้าเลยสักนิด เราบอกว่าพระเจ้าค่ะ ลูกไม่เข้าใจเลย มันเจ็บปวดมาก ลูกแทบจะสิ้นใจอยู่แล้ว แต่ลูกวางใจพระองค์ ลูกเชื่อพระองค์ ทุกครั้งที่คุณถูกทดลองให้บ่นแทนที่จะบ่นให้คุณพูดออกมาดังๆว่าพระเจ้าลูกวางใจพระองค์ ลูกเชื่อพระองค์ มันเป็นเหมือนดาบที่แทงทะลุมารซาตาน เวลาที่คุณทำแบบนั้น เพราะมันอยากให้คุณนั่งเฉยๆที่ไหนสักที่แล้วพูดว่าฉันไม่เข้าใจเลย มันไม่ถูกต้องเลย ฉันคิดไม่ออกจริงๆ ฉันไม่เข้าใจเลย โทรหาเพื่อน เธอนึกออกไหม ฉันไม่เข้าใจเลย คุณกำลังเสียเวลาอยู่ เขาเองก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรอยู่ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย อย่าวิ่งเข้าหาโทรศัพท์แต่ให้เราเข้าหาพระบัลลังก์ ฉันได้เห็นตัวอย่างเมื่อวันก่อน เรื่องความเชื่อเล็กน้อยกับความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่รู้ว่าคุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรือหรือการนั่งอยู่บนเรือในทะเลแต่ยิ่งเรือเล็กมากเท่าไหร่คลื่นที่พัดมายิ่งกระทบได้แรงมากเท่านั้น ถ้าคุณอยู่ในเรือเล็กแล้ววันนั้นกระแสน้ำก็ไม่นิ่งเท่าไหร่ ก็จะเป็นการล่องเรือที่ไม่ค่อยราบรื่นนักเพราะว่าเรือมันจะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องถูกคลื่นซัดแรงจนไม่รอดถึงฝั่งแน่ แต่ถ้าคุณมีเรือลำใหญ่กว่ายิ่งเรือลำใหญ่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกถึงคลื่น น้อยลงเท่านั้น และพระเจ้าได้ตรัสในใจฉันว่ายิ่งเจ้ามีความเชื่อมากเท่าไหร่ เจ้าก็จะรู้สึกถึง คลื่นที่ซัดมาน้อยเท่านั้นซึ่งฉันพูดตามตรงฉันเติบโตมานานหลายปีแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าการเดินทางของฉันเหลือไม่มากแล้วเพราะมันยังมีอีกมาก แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันโตขึ้นและฉันก็กำลังเฉลิมฉลองการเติบโตของฉันฉันไม่โอดโอยว่าจะต้องไปอีกไกลแค่ไหนฉันฉลองกับแต่ละก้าวที่โตขึ้น และคุณเองก็ควรทำแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าถ้าคุณฉลองการเติบโตของคุณมันก็จะเป็นกำลังให้คุณสามารถก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง และความเชื่อของฉันก็เติบโตขึ้นมานานหลายปีและฉันก็กำลังโตหลายอย่างที่เคยเป็นสิ่งที่ทำให้ ฉันผิดหวังทำให้รำคาญใจทำให้ฉันกลัวกังวล ฉันไม่พยายามหาคำตอบกับมัน ดาวิดบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดีเกินไปสำหรับเขา ฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่างถ้าคุณรู้ทุกเรื่องเราคงไม่ต้องการพระเจ้า พระองค์ทรงรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้และเราต้องพอใจที่ได้รู้จักกับพระองค์ผู้ทรงรู้ในเวลาที่เราไม่รู้ว่าพระองค์ทรงทำอะไรอยู่ ทุกคนพูดพร้อมกันลูกวางใจพระองค์ ลูกต้องการเรือลำใหญ่กว่านี้ คุณรู้ไหมทำไมพระเจ้าถึงได้ประทานมานาให้ชาวอิสราเอลเพียงพอแค่วันเดียวในแต่ละครั้งทำไมพระองค์ไม่ให้มากพอสำหรับ1 เดือน ทำไมพระองค์ไม่ให้พอสำหรับ1 สัปดาห์มันมีบทเรียนตรงนั้นว่านั่นเป็นวิธีที่พระเจ้าใช้จัดการกับประชากรของพระองค์พระองค์ทรงประทานพระคุณให้เราเพียงพอในแต่ละวันเท่านั้นและพระองค์อยากให้เรามีความชื่นชมยินดีกับสิ่งที่พระองค์ประทานให้เราในวันนี้และไม่กังวลถึงพรุ่งนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อาเมนไหม การทดสอบมีหลายแบบด้วยกัน แล้วการทดสอบเรื่องจูบของยูดาสล่ะ <laughs> คุณบอกฮะ คุณเคยถูกหักหลังจากคนที่คุณรักหรือคนที่คุณไว้ใจไหม คือฉันเองเชื่อว่านี่เป็นการทดสอบอย่างหนึ่ง ที่เราจะต้องเจอสักครั้งหนึ่งในชีวิตและฉันเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะเป็นผู้นำในพระกายของพระคริสต์คุณมั่นใจ ได้เลยว่าจะต้องมีสักครั้งหนึ่ง ที่คนที่คุณรักหรือคนที่คุณไว้ใจ จะทำให้คุณช็อก คนที่คุณไว้ใจจะเอาความลับของคุณไปพูดทั้งที่คุณเชื่อว่าเขาไม่พูดแน่นอน คนที่คุณคิดว่าเขาจะไม่มีวันนินทาคุณลับหลังเขาจะตัดสินและวิพากษ์วิจารณ์คุณฉันไม่อยากจะมองโลกในแง่ลบหรอกนะ ฉันจะบอกว่ามันมีบางอย่างที่พระเยซูทรงยอมทนเพื่อเราแต่ก็มีบางสิ่งที่พระองค์ได้ผ่านมาเพื่อจะให้เราได้เห็นว่าเราจะผ่านสิ่งเหล่านั้นได้ยังไง เข้าใจหรือเปล่า ยกตัวอย่างพระเยซูทรงถูกขับไล่ ฉันเองก็เคยถูกขับไล่มาเยอะตอนที่ฉันตอบเรียกการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตฉันเสียเพื่อนหลายคนคนในครอบครัวก็หันหลังให้เราฉันหมายถึงทุกคนคิดว่าฉันเพี้ยนไปแล้ว คือมันเป็นแบบนั้นจริงๆในสังคมที่เราอยู่ไม่มีผู้หญิงทำงานนี้ พวกเขาไม่ทำกัน คือฉันดูเหมือนเป็นพวกกบฏศาสนา ไม่มีใครอยากจะทำงานร่วมกับฉัน และในบาดแผลของการถูกปฏิเสธฉันถูกขับไล่จากพ่อของตัวเอง บาดแผลของการถูกขับไล่มันเลวร้ายมากมันเป็นบาดแผลที่เลวร้ายสุดๆ แต่มารซาตานใช้เรื่องนี้มาทำลายคนเราเพื่อขัดขวางไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าเมื่อฉันมองย้อนกลับไปในอดีตฉันเห็นว่าทุกครั้งที่พระเจ้าทรงยกระดับงานพันธกิจของฉัน คือคุณไม่มีทางจบลงในที่ที่คุณเริ่มต้นฉันสอนพระคัมภีร์ที่บ้านมา5 ปี <laughs> แล้วฉันก็ไปทำงานที่โบสถ์แล้วก็ได้เลื่อนขั้น ไม่นานฉันก็ได้เป็นหนึ่งในศิษยาภิบาลของที่นั่นนั่นเป็นการเลื่อนขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วหลังจากนั้นสักพักหนึ่งพระเจ้าก็ให้ฉันได้ทำงานพันธกิจของฉันเองฉันรู้สึกเหมือนถูกปลดมานานเหลือเกิน <laughs> บางครั้งคุณก็ต้องยอมกดตัวเองต่ำลงก่อนที่จะลุกขึ้นมาอีกครั้ง และพระเจ้าก็ให้ฉันได้ออกทีวี แล้วก็ให้ฉันออกรายการทีวีเป็นประจำทุกวัน ในแต่ละระดับนั้นฉันได้รับประสบการณ์ใหญ่ๆถูกกระทบอย่างรุนแรงเรื่องการถูกปฏิเสธ จากคนรอบข้างที่ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่เป็นคนในชีวิตของฉันที่ฉันรัก คนที่ฉันรักและอยากให้เขายอมรับฉันเห็นด้วยกับฉัน ฉันได้เรียนรู้มาแล้วและคุณเองก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราอยากให้คนอื่นปรบมือให้กำลังใจเราแต่เรายังมีชีวิตได้ถึงแม้ว่าไม่มีใครสนใจ อาเมนไหม ไม่ใช่แค่นั้นพระคัมภีร์ยังบอกว่า ศิลามุมเอกนั้นที่ถูกคนสร้างทิ้งตรงนี้พูดถึงพระเยซูที่ตอนนี้ได้ทรงเป็นศิลามุมเอกที่อำนาจสูงสุด เขาขับไล่พระเยซูแต่ตอนนี้พระองค์นั่งที่ข้างขวาของพระเจ้า ปกครองดูแลสวรรค์และโลก คุณอาจจะถูกปฏิเสธแต่พระเจ้าสามารถให้คุณเป็นศิลามุมเอก ที่มีอำนาจสูงสุดได้ถ้าเพียงคุณมองไปที่พระองค์พระองค์ตรัสกับสาวกตอนที่ออกไปเทศนาว่าถ้าผู้ใดไม่ต้อนรับท่านทั้งหลายและไม่ฟังคำของท่านพระองค์บอกให้เราทำอย่างนี้จงสะบัดผงคลีที่ติดเท้าของท่านออกเสียเมื่อจะออกจากเรือนนั้นเมืองนั้น เราต้องศึกษาเรื่องนี้อีกเยอะเลย อาเมนไหม คุณจะต้องเจอบททดสอบเหล่านั้น มันจะต้องมีสักครั้งที่คุณจะถูกตัดสิน ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกปฏิเสธ คุณไม่ได้รับเชิญไปในงานเลี้ยง คุณไม่ได้ถูกชวนให้ไปทานอาหารกลางวัน คุณเป็นคนหนึ่งในที่ทำงาน ที่แม้จะพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องกับพระเจ้าแค่ไหน คนรอบข้างก็ทำเหมือนกับว่าคุณเป็นตัวเชื้อโรค คุณควรจะพูดว่าไม่เป็นไรพระเจ้า ลูกยังมีพระองค์ และลูกรู้ว่ามันจะต้องมีวันของลูก ถ้าลูกยังสามารถมั่นคง ไม่ประนีประนอมกับสิ่งที่โลกนี้นำเสนอให้ สักวันต้องเป็นของลูก สะบัดทิ้ง แล้วเดินไปข้างหน้า บททดสอบเรื่องจูบของยูดาส ฉันคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ยากที่สุด ทำไมฉันเรียกว่าเป็นบททดสอบจูบของยูดาส เพราะว่าพระเยซูผ่านบททดสอบนี้ ถ้าคุณได้อ่านพระคัมภีร์พอสมควร พฤติกรรมของยูดาสที่แทบอยากจะบีบคอเขา เขาทรยศพระเยซูด้วยการจูบ จากทั้งหมดที่เกิดขึ้น เมื่อทรงนั่งลง ทานอาหารมื้อสุดท้าย พระเยซูตรัสว่าคนหนึ่งในพวกท่านจะอายัดเรา ยูดาสถามว่าอาจารย์เจ้าข้าคือข้าพระองค์หรือ พระองค์ล้อเล่นหรือเปล่า พระองค์ไม่ได้พูดจริงใช่ไหม เขาทำข้อตกลงกับพวกฟาริสีแล้ว ที่จะขายพระองค์ เขาโลภมาก แต่รู้ไหม พระเยซูผ่านบททดสอบนั้น รู้ไหมว่าฉันรู้ได้ยังไงว่าพระองค์ผ่าน เพราะว่าพระองค์ยอมและทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ยังเดินหน้าต่อไปในแผนการของพระเจ้า และพระองค์ก็ทำสำเร็จ พระองค์ถูกตรึงบนกางเขน เพราะว่าพระองค์ไม่ยอมให้การปฏิเสธมาหยุดพระองค์ พระองค์ไม่ปล่อยให้ความเข้าใจผิดมาหยุดพระองค์ พระองค์ไม่ยอมให้จูบของยูดาสมาหยุดพระองค์ เรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ แล้วถ้าคุณไม่ยอมให้มารซาตานมาหยุดคุณ ในอนาคตก็จะมีคนร้องสรรเสริญพระเจ้า จากชีวิตและคำพยานในชีวิตของคุณ อาเมนไหม พูดพร้อมกันฉันจะผ่านบททดสอบ บททดสอบมีหลายประเภทด้วยกัน บททดสอบการให้อภัย เราจะมาคุยรายละเอียดกันในพรุ่งนี้ บททดสอบเรื่องการรักคนที่ไม่น่ารัก โอ้พระเจ้าช่วยให้ลูกดำเนินชีวิตในความรัก <laughs> โอ้คุณคะ คุณเป็นคนขอเองนะ คุณเป็นคนขอเอง ลูกสาวของฉัน เคยโทรหาฉันเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้ว เธอมีปัญหากับคนคนหนึ่ง คือคนคนนั้นกำลังทำให้เธอกำลังจะหมดความอดทน เธอเล่าว่าลูกโมโหมาก แล้วก็ผิดหวังมาก คิดว่าจะกำจัดคนนี้ออกไปจากชีวิตลูกซะ ลูกจะไม่ทนเขาอีกต่อไป บลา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  และพระเจ้าก็ให้ลูกนึกได้ว่า ลูกเคยอธิษฐาน ขอให้สามารถรักทุกคนได้ ใช่ไหมเราอธิษฐานคำอธิษฐานที่ฟังดูเป็นฝ่ายวิญญาณสูงส่งเหลือเกิน โอ้พระเจ้าข้ามอบถวาย ลูกรักพระองค์พระเจ้าโปรดรับลูกไว้ให้ลูกทำสิ่งที่พระองค์ต้องการ <laughs> ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ใช่สิ่งที่ลูกต้องการ สอนให้ลูกรักด้วย พระองค์ก็ เยี่ยมเลย เราทุกคนต่างก็มีคนในชีวิตที่เราอยากจะซัดแรงๆสักที แต่ทันทีที่เขาออกไปแล้วก็กลายเป็นว่ามีคนใหม่เข้ามา ที่แย่กว่าเดิมซะอีก อาเมนไหม บททดสอบเรื่องเวลาเป็นอีกบททดสอบหนึ่ง โอ้มันต้องใช้เวลานานเหลือเกิน กว่าพระเจ้าจะทำอะไรบางอย่าง ทำไมพระเจ้าทำไม เมื่อไหร่พระเจ้าเมื่อไหร่ พระองค์ไม่ต้องลงจากบัลลังก์มาลงมือด้วยซ้ำแค่มองมาที่ลูกทำการอัศจรรย์เล็กๆแค่นิดเดียว ฉันหมายถึงพระเจ้าทำไมพระองค์ไม่ช่วยให้ลูกผ่านเรื่องนี้ไปสักที <laughs> มันเป็นบททดสอบ <laughs> มันเป็นบททดสอบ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  เพราะว่าเรามักจะชอบยกประโยคนี้มาพูดว่าโอ้พระเจ้าเวลาของลูกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ <laughs> ใช่ไหม ใช่แล้วพระเจ้า <laughs> เวลาของลูกอยู่ในพระหัตถ์พระองค์สดุดีบทที่31ข้อ14โอ้บททดสอบเรื่องความท้อใจ บททดสอบเรื่องความผิดหวัง <laughs> บททดสอบเรื่องความต้องการของตัวเองทดสอบในถิ่นทุรกันดารทดสอบเรื่องความโดดเดี่ยวทดสอบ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  แต่ก็เหมือนที่ฉันได้พูดไปวันก่อนมีอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับคุณ และฉันอยากให้คุณจำไว้ ว่าคุณอาจจะถูกทดสอบขณะจะขับรถออกจากที่นี่คืนนี้ อาจจะมีรถบางคันที่ติดสติกเกอร์คริสเตียนพยายามแซงหน้าคุณ และที่คุณจะไม่พูดว่าแล้วการดำเนินชีวิตในความรักล่ะ อาเมนไหม หรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเดินไปที่โต๊ะขายสื่อคำสอน พยายามจะซื้อหนังสือหรือซีดีสักแผ่นแล้วก็มีคนมาชนคุณแทบจะล้มเพราะเขาพยายามจะซื้อเหมือนกัน จนคุณแทบอยากจะ แต่แทนที่จะทำอย่างนั้นให้คุณคิดว่ามันเป็นบททดสอบ บททดสอบจอยซ์บอกว่าเราต้องเจอการทดสอบ และตอนนี้ฉันมีเป้าหมายเดียวในใจ ชีวิตฉันตอนนี้ไป ฉันจะผ่านบททดสอบให้ได้ ฉันจะต้องผ่านบททดสอบ แค่ผ่านบททดสอบไปให้ได้ อาเมนไหม ฉันจะบอกคุณเลยว่าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มผ่านบททดสอบเหล่านั้น คุณคงไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากมาย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น คุณก็จะไม่สังเกตมากเท่าไหร่ ฉันจะไม่หงุดหงิดเลย ถ้าห้องพักในโรงแรมไม่มีตัวยึดประตู ฉันก็แค่เอาของฉันมาใช้ ใช่ไหม ถึงเวลาที่เราต้องโตแล้ว พูดพร้อมกัน ฉันจะผ่านบททดสอบ อาเมน ให้เรายืนขึ้น รู้ไหมว่าทุกๆการทดลองและการทดสอบที่พระเจ้ายอมให้เราได้เจอ ก็เพื่อผลดีของเราเอง โดยเฉพาะถ้าเราสามารถรักษาท่าทีที่ดีเอาไว้ และตั้งใจแน่วแน่ที่จะเพิ่มความเชื่อในพระองค์มากขึ้น พระเจ้าทรงใช้สิ่งเหล่านั้น ขัดเกลาเรา ท่าทีของเราที่มีต่อความกดดันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นการทดสอบที่แท้จริง ไม่ว่าเราจะผ่านหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าการทดลองนั้นจะเป็นอะไร คุณก็ยังพูดได้ว่าถึงอย่างนั้นฉันก็จะชื่นชมยินดี คุณอาจจะไม่รู้สึก แต่คุณก็สามารถทำได้ด้วยความเชื่อที่ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดขึ้นเพื่อผลดีกับตัวคุณเอง ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเจอกับอะไรก็ตาม ฉันอยากให้คุณเชื่อว่า ไม่ว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่ ถ้าคุณรักษาท่าทีที่ดีและรักษาความเชื่อในพระเจ้า มันก็จะเกิดผลดีกับตัวคุณเอง
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ 053-703-881
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ jmmthailand.net ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์